มามามาอัปเดตกับข้าวตอนเช้าให้ดู นี่ เมนูแรกวันนี้ก็คือผัดหน่อไม้ใส่ลูกชิ้น สิบห้าบาท เมนูที่สองก็คือแกงป่า อันนี้ก็สิบห้าบาทเหมือนกัน ข้าวห้าบาท อืม แล้วก็หมูทอดที่เหลือหน่อยนึง เดี๋ยวน้ำปลามาหยอหยอหยอก็โอเคแล้ว ดูจากสีสันแล้วน่าอร่อยไหม เออ เป็นตาแซ่บบ่แซ่บอยู่เด้อ ชิมซิมแล้วซิมแล้วว่าหั่นแซ่บอยู่แซ่บอยู่ ลูกชิ้นหน่อไม้ แค่นี้ก็เอาละ เออ กินแล้วก็นอน พักผ่อน เข้ากะกลางคืนแล้ว เข้าเช้าอีกทีก็นู่นละอ่า วันที่เก้าเดือนหน้า ผ่อนคลายบ้างกลางคืน โอ้โห อยู่กลางวันร้อน ตับแตก โอเคครับผม ขอบคุณมากๆ